ครับ ก็แนะนำ สหายใหม่ ครับผมจะเป็นกระติกน้ำโพลีโพรพิลีนของ GSI มันดูโดยรวมอาจจะไม่แตกต่างกับ กระติกน้ำอย่างอื่น เมื่อวานทดสอบอย่างหนึ่งไม่ได้ตั้งใจทดสอบครับตกจากลงมาจากรถลงพื้นปูน
เพื่อนทำด้วยใช่ไหม
เพื่อทำครับไม่เป็นไรครับใหม่แกะกล่องเลย แล้วก็ผมชอบมันอีกอย่างหนึ่งนี่ดูรอยที่ตกมาแตก <laughs> ผมชอบมันอีกอย่างหนึ่งคือมันมีผมว่ามันเป็น ฝาสำหรับดื่มอะครับ ให้มาด้วยตัวนี้พอใส่ไปปุ๊บเนี่ยเวลาเราดื่มน้ำเนี่ยปุ๊บเนี่ย มันไม่กระชอกออกมาครับ ดีครับ ผมว่ามันเป็นตัวช่วยในการดื่มน้ำได้ดีเลย แก้ปัญหาก็ถ้ามันหายเนี่ยแล้วก็มีตัวที่รูใส่หลอดด้วยนะครับ โอเคเลย ผมว่าเป็นกระติกน้ำที่น่าใช้อันหนึ่งทนทาน ตกไม่แตกจริงๆด้วย <laughs> แล้วก็ดื่มง่าย น่าใช้